สวัสดีครับ หลังจากหว่านปุ๋ยฮองพื้นไปแล้วมื้อนี้ก็มายกร่องปลูกปลูกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังเนาะ จ้างเขาเจ้ามาปลูกให้เรียบร้อย ก็เลยออกมาเบิ่ง ก็ รอติดตามผลงานต่อไป มันสิเกิดดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ แปลงนี่ละแปลงสิบไร่ ที่กู้ออก นี่ละ รอติดตามผลงาน ว่ามันสิเกิดดีบ่ ฝนตกลงมากับ แดดเนี่ยเป็นกับแดดครับพี่น้องแล้วมัน ยามแลงมากับแห้งคอหรอเอ้า มันทนแรงอยู่ดอกติเนาะ ก็สิเกิดดีดอก ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ บ้านกับบ้านห้องพื้นไปมื้อนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยพี่น้องติดตามต่อไปเนาะ ว่าสิเกิดบ่บัดที่นี่ รอเบิ่งคลิปต่อไปว่าพี่น้องมันสิเกิด ดีบ่เกิดซ้ำใดเนาะ